โครงการนี้ถือเป็นโครงการต่อเชื่อมมาจากระยะที่หนึ่งนะคะ ตอนนั้นจะเป็นช่วงภาวะโควิด ก็เลยทำเรื่องโครงการเกี่ยวกับทางวิชาการ เพราะช่วงโควิดเนี่ยเราไม่สามารถทำงานอะไรได้ ก็เลยทำงานวิชาการ และภายใต้การทำงานวิชาการเนี่ยเรามีโปรเจกต์หนึ่งก็คือการพัฒนาระบบบริการสุขภาพช่องปากระดับปฐมภูมิ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ทำงานราชการตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า จนเกษียณ สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยเกษียณมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าปัญหาเรื่องการเกิดฟันผุในเด็กยังเรียกได้ว่าไม่มีไม่ค่อยมีค่อยมีความคืบหน้านะคะ สมัยเราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าทันตะได้ได้แต่มาจัดบริการปีละสองครั้ง มาตรวจมาทาฟลูออไรด์มาสอนผู้ปกครองแปรงฟันหรือครูจัดกิจกรรมแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำไปแล้วเนี่ยเราพบว่าก็ได้แค่มาจัดปีละสองครั้ง สุดท้ายเนี่ยเรื่องเรื่องที่เราอยากให้ประชาชนพึ่งตัวเอง ดูแลช่องปากตัวเองได้ หรือที่เรียกว่า self-care มันไม่ค่อยเกิด ตัวเองก็เลยถอยมาทำเรื่องมองที่เรื่องของงานศูนย์เด็ก เพราะเดี๋ยวนี้ศูนย์เด็กเนี่ยรับเด็กตั้งแต่สองขวบ มองว่าตรงนี้น่าจะมีโอกาสถ้าเราสามารถเป็นการทำงานกับอบต.และเทศบาล ซึ่งดูแลศูนย์เด็กก็เป็นท้องถิ่นนะคะภายใต้โจทย์การสนับสนุนจากสสสด้วย ทีนี้เราลองมาเอ็กซ์ไซส์ดูในโปรเจกต์ก็เลยกลายเป็นโครงการย่อยในโครงการใหญ่ สี่ จังหวัดที่มีการทำนะคะ ต้องยอมรับว่าตรงประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ไม่มีสูตรตายตัว ว่า how to จะทำยังไง แต่มันเหมือนกับว่าเราก็มีเป้าหมายและเราก็มีทางอสมศิลป์ซึ่งให้ให้การดูแล support ทางวิชาการ ต้องยอมรับว่า งานทันตะเนี่ยที่จะให้ทันตภิบาลเนี่ย ก็เรียกว่าทำเกิน วิชาชีพในแง่จัดบริการปีละสองครั้ง แต่ต้องก้าวมาทำงานร่วมกับครู เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก มันเกิน มันมันต้องปรับหลายอย่าง คือน้องทันตาเราจะต้องมีเห็นคุณค่ากับการทำงานแบบนี้ว่าการสร้างความสามารถใน ในในเด็กตัวน้อยเนี่ยมันจะมีประโยชน์สำหรับอนาคตการดูแลตัวเองของเขา ด้วยความที่ มีเขาเรียกว่าระบบ กำหนดเกณฑ์การ การสอนในศูนย์เด็กเนี่ยสี่สิบ สี่สิบ หน่วย ต้องมีตัวชี้วัดนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะมีครูจำนวนหนึ่งซึ่งก็กังวล แล้วก็ อาจจะยังไม่ค่อยเอ่อเห็นชัดว่ามันจะเกิดอะไรในตัวเด็กที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็จะมีครูจำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็คัดลงมาได้ ที่ดูเหมือนกับมีความชัดในเชิงการ ปรับพยายามปรับให้มันเกิดสมดุลนะคือจะทำแบบ แนวแบบจัดระบบนิเวศโดยที่ไม่สนใจทางหน่วยเหนือคือสปท.หรือทางกรมส่งเสริมไม่ได้เราก็ปรับให้มันจูนให้มันบูรณาการกันเข้ามา ตัวครูเนี่ยก็เรียกว่าเป็น Change Agent สำคัญ โดยที่มีทันตะเป็นตัว backup นะคะเราพบว่าในศูนย์ที่ สนใจกับเรื่องการทำงานเชิงบูรณาการช่องปากกับการเรียนรู้เนี่ยเขาสามารถ พัฒนาใส่กระบวนการจัดการแล้วก็บูรณาการเชื่อมโยงเช่นกระตุ้นโดยใช้เพลงแปรงฟันการจัดสิ่งแวดล้อมที่จะกระตุ้นที่จะมีที่แปรงฟันที่ดีพอแปรงเสร็จปั๊บเนี่ยก็มีกระจกให้เด็กยิงฟันว่าสะอาดไม่สะอาด แม้แม้ว่ายังทำไม่ได้ดีเนี่ยแต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกอะไรฝังนิสัยเมื่อกินข้าวเสร็จปั๊บจะต้องมาแปรงฟัน แล้วก็เมื่อแปรงฟันเสร็จปั๊บเนี่ยจะต้อง ดูช่องปากตัวเองคือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหม่เราก็เห็นปรากฏการณ์หลายที่เลยพอมีกระจกเนี่ยเด็กก็จะดูว่าเขาเนี่ยแปรงแปรงคือเขาอาจจะดูเขาอาจจะมีไม่มีทักษะแต่ว่าเขาจะฝึกเขาจะมีนิสัยแบบแปรงเสร็จต้องยิงฟันดูว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันฝังไปนิสัยแล้วเราพบว่า หลายศูนย์เนี่ยเขาก็มารายงานให้เราฟังว่า ก็ไปบอกแม่ที่บ้าน ว่าอาบน้ำต้องแปรงฟันแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะต้องมีการตรวจดูเด็กจำนวนหนึ่งที่เข้าเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้สามารถ มีนิสัยเป็น healthy habit ที่จะดูแลช่องปากตั้งแต่เด็กสองขวบเด็กเองก็เหมือนกับว่าเคยชินกับการทำให้มันเป็นนิสัยประจำตัวของตัวเองอันนี้เป็นเป็นจุดที่เราคิดว่าน่าสนใจที่ได้เห็นความชัดเจนต้องยอมรับว่าต้นทุนของคุณครูที่โรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ย เอ่ออาจจะมีความแตกต่าง บางที่ก็รู้จักเชื่อมเชื่อมโยงจากสิ่งรอบตัวแล้วก็ต่อยอดไปสู่การเรียนรู้ของเด็กที่เป็นของ เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นแบบไม่ใช่เอามาแบบสอนแบบท่องจำ แต่ว่ามันเป็นลักษณะสอนแบบสัมผัสสถานการณ์จริงอย่างเงี้ยมันทำให้เด็กเนี่ยได้ได้เข้าใจแล้วก็ครูบางคนเนี่ยเริ่มเริ่มชัดว่าเมื่อคุณให้ให้เด็กมีประสบการณ์ผ่านอะไรเนี่ยคุณต้องต่อยอดในแง่ของการกระตุ้นให้เด็กรู้จักเล่าว่าเขาเจออะไรตัวนี้จะทำให้เด็กเนี่ยเหมือนกับคิดแล้วก็การสื่อภาษาอะไรต่างๆเนี่ยไปได้ดี เป้าสูงกระบวนการก็ต้องเข้มแข็งต้องมีหลากหลายมีความเข้มแข็งซึ่งตรงนี้ทั้งหมดนะเมื่อว่าจะตั้งเป้าเป็นอย่างไรเนี่ยเขาก็ต้องวัดตัวเด็กด้วยว่ามันไปสู่เป้าหมายที่เขาตั้งไหมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราเห็นชัดว่าหลายศูนย์เนี่ยสามารถทำได้ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดคิดว่ามันพลิกวิธี วิธีการทำงาน หรือวิธีการสร้างเด็กโดยสิ้นเชิงมันเป็นลักษณะเอาเด็กเป็นตัวตั้งที่เรียกว่า Child Center เนี่ยชัดเจน ไม่ใช่เป็นลักษณะไปคิดเครื่องมืออะไรมาแล้วก็มาโยนใส่ให้กับเด็กนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราได้เรียนรู้ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ